ดราม่าอะไรกันเผยแปดดาราสาวที่ถึงกับต้องกุมขมับเมื่อเผยรูปแซ่บมาโชว์ทีไร กลายเป็นประเด็นร้อนแรงดราม่ากันซะอย่างนั้น จะมีใครบ้างไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ แปด แต้วณฐพรเตมีรักษ์ เริ่มเปิดกันที่นักแสดงสาวมากความสามารถที่เจอกับประเด็นดราม่าบ่อยสุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมีเรื่องให้จับผิดกันอยู่เสมอ ซึ่งประเด็นที่ทำเอาหลายคนไม่ชอบเธอเท่าไหร่นัก เป็นเพราะเธอได้สลัดลุคสดใสมาเป็นสาวแซ่บแต่งตัวเซ็กซี่ทีไร มีปัญหาตามมาตลอด ไม่ว่าจะลุคไหนของเธอในช่วงนี้จะอยู่บ้านหรือเป็นเจ้าแม่ TikTok ก็มีปัญหาให้ชาวเน็ตมาถกเถียงกันอยู่เสมอ ซึ่งสาวแต้วนั้นก็ no สน no care ไม่ออกมาแก้ข่าวใดๆ ขอเป็นตัวเองแบบนี้ยาวๆกันไปจ้า อันดับที่ เจ็ด อุ้มลักขณา มาต่อกันที่คุณแม่สุดแซ่บกันบ้าง ที่มักจะมีโลกออนไลน์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นบ่อยมากเลยจริงๆ ที่แม้จะมีลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่วายเผยความแซ่บเปรี้ยวให้เราได้เห็น เป๊ะปังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่ก็ทำเอามีเสียงจากโลกออนไลน์ที่มองว่าดูไม่เหมาะสมกับการเป็นคุณแม่ เพราะมีลูกๆแล้วควรแต่งตัวให้เรียบร้อย แต่งานนี้สาวอุ้มก็ไม่หวั่น ยังคงเดินหน้าอวดหุ่นแซ่บต่อกันไปจ้า อันดับที่ หก ใหม่สุคนธวา สาวแซ่บที่มาพร้อมกับดราม่ามากมายที่ถาโถมกันเข้ามา พอไม่ว่าเธอนั้นจะทำอะไร จะกระดิกตัวไปไหน จะกลายเป็นปัญหาต่อโลกออนไลน์อยู่เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องความแซ่บของเธอนั้น ที่ถึงแม้จะไม่ได้มาอวดหุ่นแซ่บให้เห็นบ่อยๆ แต่ความแซ่บของเธอนี้ก็เป็นเหตุให้ดราม่าเข้ามากันทุกที อันดับที่ ห้า เปิ้ลไอริน มาต่อกันที่สาวเปิ้ลที่เจ้าตัวนั้น no สน no care ดราม่ามาตั้งนานแล้ว พอไม่ว่าจะทำอะไร มักจะมีโลกออนไลน์เข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานา ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ทำให้เธอนั้นไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องเหล่านี้แล้ว ขอเป็นตัวเองในแบบที่มีความสุขแบบนี้ เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว อันดับที่ สี่ หญิงแย้นนทพร เมื่อพูดถึงเธอคนนี้ใครๆต่างก็รู้ดีว่ามาพร้อมกับดราม่ากันเลยทีเดียว เพราะเธอนั้นมักจะมาเผยถึงความแซ่บของตัวเธอเองให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ส่วนมากเรื่องดราม่านั้นก็คงไม่พ้นเรื่องที่เธอจะศัลยกรรมบ่อยจนเกินไป จึงทำให้มีดราม่าเข้ามามากมาย ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ไม่เคยหวั่น ถือคติจะสวยแซ่บแค่ไหนก็ได้ เท่าที่ตัวเองพอใจก็พอแล้ว อันดับที่ สาม ลำไยไหทองคำ สาวลูกทุ่งเสียงดีมาพร้อมกับความแซ่บเวอร์ โด่งดังมาพร้อมกับเรื่องดราม่า ซึ่งส่วนมากเวลาขึ้นเวทีของเธอนั้นมักจะต้องแต่งตัวจัดเต็ม จนถึงขั้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานั้นต้องออกโรงเตือนกันเลยทีเดียว แต่ถ้าหากใครรู้จักสาวลำไยตัวจริงแล้วนั้น จะรู้เลยว่าเธอแซ่บแค่เพียงบนเวทีเพียงเท่านั้นเอง พอเมื่อเธอเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่ บอกเลยว่าน่ารักอย่างสุดๆ อันดับที่ สอง กระแตอาสยาม นักร้องสาวแซ่บอีกคนที่ใครๆต่างก็รู้ดีเลยว่าหุ่นของเธอในตอนนี้สุดแซ่บ fit and firm กันขนาดไหน ซึ่งหุ่นนี้มาได้จากการตั้งใจออกกำลังกายของเธอเลยล้วนๆ นั่นจึงทำให้เธอภูมิใจกับรูปร่างของตนเองเป็นอย่างมาก เลยมักจะมาอวดหุ่นสุดเซี้ยะให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่วายกับคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ว่าไม่เหมาะสมบ้าง งานนี้สาวกระแตก็ไม่แคร์จ้า เพราะกว่าจะได้หุ่นแบบนี้มาบอกเลยว่ายากมากเลยจริงๆ อันดับที่หนึ่ง ใบเตยอาสยาม ปิดท้ายกันด้วยสาวใบเตย ที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่สายดราม่าของจริง ที่แม้จะกลายเป็นคุณแม่แล้ว แต่ก็ยังไม่วางมือเรื่องความแซ่บแต่อย่างใด ถึงจะท้องป่องแต่ก็โชว์ความแซ่บให้ได้เห็นอยู่ ซึ่งเธอนั้นก็ไม่เคยแคร์ดราม่าอะไรอยู่แล้ว ยังคงโชว์ความแซ่บเลิศๆแบบนี้ให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยล่ะจ้า